คลินิกเฉพาะทางทางเดินอาหาร ตับและถุงน้ำดีของโรงพยาบาลสัตว์เล็กเรา โดยส่วนมากเคสที่เข้ามาทำการรักษาจะเป็นเคสเรื้อรัง และก็มีความซับซ้อนค่อนข้างมาก ทางโรงพยาบาลสัตว์เล็กเราจึงมีการนำเทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยที่ค่อนข้างทันสมัยเข้ามาทำการวินิจฉัยโรค อาทิเช่น การส่องกล้องจุลทรรศน์ คือการนำเอาอุจจาระของสัตว์เลี้ยง มาดูว่ามีไข่พยาธิหรือว่าโปรโตซัวอะไรหรือเปล่า การเอ็กซเรย์เพื่อดูโครงสร้างและสิ่งแปลกปลอมในทางเดินอาหาร การอัลตราซาวด์เพื่อดูลักษณะโครงสร้างของตับ ถุงน้ำดี และอวัยวะในระบบทางเดินอาหาร การส่องกล้องหรือที่เรียกว่า endoscope เพื่อดูโครงสร้างภายในของหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร มีการตรวจแลบที่จำเพาะพิเศษเพื่อที่จะวินิจฉัยโรคที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนด้วยครับ โรคที่มักพบบ่อยในคลินิกครับ โรคภูมิแพ้อาหารมักจะพบในสุนัขสายพันธุ์ French Bulldog เยอรมันเชพเพิร์ดซึ่งมีช่วงอายุตั้งแต่อายุน้อยจนถึงอายุกลางๆ อาการทางคลินิกส่วนใหญ่แล้วจะมีการถ่ายเหลวเรื้อรัง ไม่ตอบสนองต่อยาฆ่าเชื้อ 2 ก็คือจะเป็นพวกน้ำหนักลด 3 ก็คือบางตัวอาจจะมีอาการทางผิวหนัง อาทิเช่น คัน ขนร่วง ผิวหนังอักเสบ ซึ่งแนวทางการรักษาก็คือมีการปรับเปลี่ยนอาหารเป็นอาหารสำหรับสัตว์แพ้ง่าย ซึ่งต้องกินติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน โดยขั้นต่ำจะเห็นผลภายใน 2-3 สัปดาห์ โรคถ่ายเหลวในลูกสัตว์ โรคถ่ายเหลวในลูกสัตว์ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากการติดเชื้อ อาทิเช่น 1. โรคเกี่ยวกับไวรัส ก็คือโคโรนาไวรัส พาโวไวรัส 2. โรคเกี่ยวกับโปรโตซัว 3. การมีพยาธิในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งโรคติดเชื้อพวกนี้สามารถทำให้ลูกสัตว์เสียชีวิตได้ โรคตับก็จะมีโรคหลักๆที่มักเจอก็จะเป็น 1. ตับอักเสบเฉียบพลัน เนื่องจากการไปได้รับสารพิษอะไรมา 2. ตับอักเสบเรื้อรัง ซึ่งอาจจะพัฒนามาจากตับอักเสบเฉียบพลันนะครับ 3. โรคไขมันพอกตับนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่มักเจอในสุนัขหรือแมวอ้วนนะครับ 4. โรคตับแข็งนะครับ ก็คือเป็นระยะสุดท้ายของโรคตับแล้ว แล้วก็จะมีพวกนิ่วในถุงน้ำดี ตะกอนในถุงน้ำดีครับ เจ้าของควรนำสัตว์เลี้ยงมาตรวจสุขภาพประจำปี มีการมาฉีดวัคซีนเป็นประจำ มีการถ่ายพยาธิอย่างสม่ำเสมอ และมีการคุมป้องกันเห็บหมัดเพื่อลดโอกาสการเกิดโรคในอนาคตครับ การที่น้องหมาน้องแมวได้รับอาหารตามสูตรที่น้องหมาน้องแมวเป็นโรคนั้นๆ จะช่วยลดโอกาสการพัฒนาของโรคไปข้างหน้ามากขึ้น การได้รับยาตามที่สัตวแพทย์แนะนำก็จะช่วยรักษา แล้วก็ดูแลน้องหมาน้องแมวให้มันดีขึ้นนะครับ สำหรับคลินิกทางเดินอาหาร ตับและถุงน้ำดีที่กำลังจะไปเปิดที่ศูนย์สุขภาพสัตว์แห่งใหม่ ได้มีการนำอุปกรณ์และเทคโนโลยีมารองรับการวินิจฉัยและรักษาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำคัญที่สุดคือเราให้ความสำคัญกับคุณภาพในการรักษา เพื่อให้สัตว์ป่วยของเจ้าของได้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมากที่สุดครับ